สวัสดีค่ะ วันนี้อาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะคะเพราะวันนี้ผมยาวค่ะ ก็แอบเอาวิกเก่าๆมาใส่นะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะคะ วันนี้ที่ต้าเคยสัญญาไว้นะคะใน Facebook นะคะในBaroctar Page www.facebook.com Baroctar Page นี้นะคะ ก็ เคย ไม่ใช่เคย ได้ถ่ายรูปแปรงยี่ห้อหนึ่งเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นเซต สำหรับตาโดยเฉพาะนะคะ ก็คือ ตะแดง Zoeva นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นแปรงสัญชาติ เยอรมัน ถ้าจะไม่ผิดนะคะ เรื่องของเรื่องเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าตาค่อนข้างก็มีแปรงประมาณหนึ่งพอสมควรนะคะ แต่ว่า ใช้มานานมาก แล้วก็มันเกิดว่ามีแปรง อยู่อันนึงมันด้ามมันกองแกงแล้วอะมันเริ่มแบบกุกกักกุกกักอะไรเงี้ย แล้วก็ มันก็ถึงเวลาที่เราควรจะซื้อแปรงแล้วเนาะ ก็มีเลงไว้หลายยี่ห้อ หนึ่งในนั้นก็คือ Zoeva เหมือนกันนะคะ ราคากลางๆกำลังน่ารัก ตอนกำลังหา Review Zoeva ค่ะ ก็ไปเจอเซตหนึ่งที่มันชื่อว่า Zoeva Rose Gold นั่นเองนะคะ เป็นเซตที่ไม่ใช่สีดำ แต่มันจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ตัวทองนั้นมันจะเป็นทอง rosegold อ่ะ มันเป็นทองออกชมพูอะไรทองชมพู ก็เฮ้ยมันสวยอ่ะ ประจวบเหมาะกับว่าไปเห็นแปรงของคุณป้าชาร์ลอตนะคะ เป็นแปรงเขาแปรงคุณป้าชาร์ลอตจะเป็นด้ามสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็น rosegold เหมือนกัน แต่คืออะไร ไม่มีปัญญาไปถึงขั้นนั้น แล้วก็ bye <laughs> ก็เอาที่เรามีกำลังซื้อดีกว่านะคะ แล้วก็คุณภาพ เหมาะสมกับการใช้ คือเราไม่ได้เป็นถึงแบบ makeup artist ขนาดนั้นก็ ไม่จำเป็นจะต้อง โอ้โห เลิศหรูอลังการ เอาไว้เงินเหลือใช้แล้วค่อยว่ากันนะคะ หรือว่ามีกำลังทรัพย์พอจะซื้อ ก็ค่อยว่ากันนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Zoeva ของเราบ้างดีกว่า อันนี้นะคะเป็น Eye Set ค่ะ ก็จะเป็นซองหนังแบบนี้ เห็นไหมเป็นซองหนังอย่างนี้นะคะ เปิดออกมา ในนี้จะมีแปรงทั้งหมด 12 ชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้ต้าได้ใช้มาแล้ว แล้วก็ อุ้ยอ้าวค่ะ แล้วก็ได้ทำการ ซักมาแล้วหนึ่งรอบ มองเห็นไหม ได้ทำการซักมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ เนื่องจากว่าอยากใช้จริงๆ แล้วก็อยาก เขาเรียกอะไรใช้ให้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี เวลาที่เราไปเขียนบอกคนอื่นเขาจะได้ ก็ไม่ใช่มานั่งโกหกกัน จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแบบที่ตัวเองไม่ชอบนะคะ เนื่องจากว่าแปรงเซตหนึ่งเนี่ย ก็ราคาอันนี้นะคะอยู่ที่ราคา 2,900 กว่าบาท ก็ถือว่าสำหรับ ไม่ได้แพงมาก ถ้าคนที่คิดจะซื้อแปรงดีๆสักหนึ่งด้ามนะคะ ไม่ได้แพงมากค่ะ แต่ถามว่าถูกไหมก็ไม่ถูกนะคะสำหรับต้ามันรู้สึกว่าไม่ได้ถูก ก็รู้สึกว่ามีราคาประมาณหนึ่งนะคะ แปรงทั้งหมด 12 ด้ามเนี่ยก็จะมีชื่อนะคะ เขาก็จะมีชื่อ เดี๋ยวขออนุญาตซูม นะคะ แปรงนะคะก็จะมีชื่อตรงนี้ นะคะ ชื่อของแปรงนี้มันคืออะไร ไว้ทำอะไร แล้วก็จะมียี่ห้อนะคะ แล้วก็จะมีColor Love Makeup ซึ่งอาจจะเป็นสโลแกนของเขานะคะ เหตุผลที่ตัดสินใจซื้อเซตนี้แล้วไม่ซื้อเซตธรรมดาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเซตนี้ค่ะ มันสวยอะสวยไหมอุ้ยด้ามมันเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ มันไม่ใช่สีดำแล้วก็ ต้าค่อนข้างชอบขนสีขาวแบบเนี้ย เพราะว่า เวลาล้างเราจะได้รู้ว่า แกล้างสะอาดนะ ถ้ามันเป็นขนสีดำก็จะไม่ค่อยดูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยจะได้เป็นการบังคับตัวเองว่าควรล้างแปรงให้สะอาดนะคะ เขาก็จะบรรจุมาในถุงก๊อบแก๊บอย่างนี้ แล้วก็แต่ละอันก็จะมีไอ้ปลอกแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้าถอดออกมาแล้วนะ เดี๋ยว 12 ชิ้นนี้มีอะไรมาดูกันทีละอัน เริ่มจากอันนี้ดีกว่า อันนี้นะคะ เบอร์ 2 ไม่ได้เรียงลำดับเลขนะคะ อันนี้เบอร์ 227 นะคะ เป็นSoft Definer นะคะ ก็จะเป็นแปรง หัวแบนๆลีๆเอ้ยไม่แบน ก็แบนๆเป็นหัวแบนค่ะ ก็ ต้าไม่ได้มีความรู้เรื่องแปรงแบบมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ ถ้าผิดก็ขออภัย น่าจะเป็นแปรงที่เอาไว้แบบว่า เกลี่ยเหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบว่า ให้มันฟรุงๆซอฟๆนะคะ ก็ถามว่าขนร่วงไหมก็มีร่วงมาเส้นหนึ่ง ไม่ใช่ มันโด่ออกมานะคะ อันนี้ ผ่านไป อันที่สอง อันนี้แน่นอนสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นแปรง เขียนอายไลเนอร์นั่นเองนะคะ เป็นแปรงเขียนอายไลเนอร์นั่นเองนะคะ ชื่อ Wing Liner นะคะ นี้ ต่อมา เบอร์ 224 อันนี้เป็น Definer Crease นั่นเองนะคะ ลักษณะนี้ก็ชัดเจนว่านางคงจะไว้เกลี่ยเบ้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นแปรง ลักษณะเป็นผู้ช่อๆพุ่งขึ้นมานะคะ อันนี้ ต่อมาเบอร์ 231 นะคะ 231 เป็น เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรอะเนี่ย Petris เหรอ Crease นะคะ ก็เป็นแปรงหัวดินสอขนาดแบบ ใหญ่นิดนึงนะคะ ก็ เอาไว้ เรื่องจริงๆมันแบบส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของเบ้าตา ต่อมาเป็น brow line นะคะ 322 อันนี้นะคะ แปรงหัวตัดขนาดสั้น เอาไว้เขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ก็จะแข็งขึ้นมานิดนึงนี้ อ่ะแล้วก็ทำมืออย่างนี้ค้างไว้เลย อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่อยากได้มาก นั่นคือ Fine Liner นะคะ เป็น แปรงเขียนอายไลเนอร์ที่เป็นหัวโค้ง อย่างนี้นะคะ เป็นแปรงที่เหมาะมากสำหรับคนที่เขียนอายไลเนอร์ไม่เก่ง เพราะว่ามันตั้งอย่างนี้ได้ใช่ปะแล้วก็เขียนเลย ดีมากดีมาก อันนี้ถ้าจะซื้อแยกนะคะ ก็ซื้ออันนี้ดูดี ต่อมาเบอร์ 234 เป็น Smoky Shader นะคะ ก็จะเป็นแปรงหัวแบนที่จะคล้ายๆกับอันนี้ใช่ไหม แต่อันนี้มันจะพุ่มกว่านะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะแบนแบบ เอาไว้แพ็คสี คือที่ลองใช้ไปแล้วคือว่าต้าว่ามันแพ็คสีขึ้นมาแบบดีนะ เบอร์นี้ ตะดึง ต่อมา เป็น crease นะคะ ก็คือว่าเบอร์ 228 เป็นแปรงพุ่มที่เขาเขียนว่า crease ซึ่งน่าจะหมายความว่าใช้กับรอยพับตาโดยเฉพาะนะคะ เป็นแปรงเป็นพุ่มอะพูดอะไรดี เป็นพุ่ม <laughs> ต่อมา อันนี้ชอบมาก Concealer Buffer ค่ะ เป็นแปรงคอนซีลเลอร์นั่นเองนะคะ เอาไว้เกลี่ยคอนซีลเลอร์จะ spot พอที่ก็ได้หรือว่าเป็นใต้ตานะคะ มันดีมันดี แล้วก็อันนี้เมื่อกี้แปรงคอนซีลเลอร์เบอร์ 142 นะคะ แล้วก็อันนี้ 226 Smudger นะคะ Smudger ก็เป็นแปรง คาดว่าน่าจะไว้เกลี่ย พวก liner ที่เป็นดินสอแบบว่าเวลาเราเขียนแล้วเราอยากให้มันเป็น smudge คิดว่าอย่างนั้นนะ เพื่อแบบจะเกลี่ย ให้มันแบบ ไปอ่ะ เพราะว่าหัวแปรงมันค่อนข้างแข็งใช่ไหมคะ เอาไว้ดึงที่มันเป็นแบบเนื้อครีมได้ อันนี้เบอร์ 230 ค่ะ เป็น pencil brush นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นแปรงหัวดินสอ เหมาะมากสำหรับคนเบ้าตาเล็กอย่างเรานะคะ ซึ่งแปรงหัวดินสอที่มีไซส์ใหญ่กว่านี้เนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้ อาจจะแบบว่าถ้าใครเบ้าตาไม่ใหญ่มากอาจจะแบบอาจจะเกินไปนิดนึง แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นแปรงดินสอขนาดพอดี เขียนใต้ตาก็ได้ ข้างบนตาก็ได้นะคะ เพราะว่าปลายมันจะแหลมๆ จะดึงนะคะ สุดท้ายอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ นี่เขาก็จะมีปอกมาให้ Shader ค่ะ เขาบอก Detail Shader น่าจะหมายถึงเรื่องของการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แปลมานะ แต่ว่าก็น่าจะใช่เป็นแปรงขนสีดำนะคะ น่าจะไว้เก็บในจุดเล็กๆน้อยๆ อย่างที่เขาบอกแหละ เพราะว่าขนาดค่อนข้างเล็กนะคะ ก็ครบแล้วทั้ง 12 อัน นี้แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ข้างหลังพื้นดำจะได้เห็นชัดๆนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นสีชมพูทองเนาะ แล้วก็ด้ามจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ เน้นเขาก็มาโซนนี้ ขอซูมเอานิดนึง ก็เรื่องของการติดสีดูดสีดีไหมดีค่ะ ค่อนข้างติดดึงผลิตภัณฑ์จากสิ่งที่เราแต้มมาเนี่ยดีนะคะ แต้มสีเขียวมาก็เขียวเขียวดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยติดนะ เรื่องของความถนัดมือนะคะ ถนัดมืออยู่แล้ว เพราะว่าเนื่องจากด้ามเนี่ย ไซส์ฝ่ามือหนึ่งอะคือกำลังดีนะคะ ตอนแรกกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเล็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ ไซส์กำลังดีมากค่ะ ปลื้มปลื้มปลื้ม มาถึง หลังจากการซักค่ะ หลังจากการที่เราล้างมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ต้ามีความรู้สึกว่าแปรงที่มันเป็นสีขาวแบบนี้ มันจะมีเอฟเฟกต์เรื่องของ หลายๆยี่ห้อนะ ไม่ใช่แค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว มันจะมีเอฟเฟกต์เรื่องของเหมือนขนรอบๆอ่ะ มันจะแบบมีการหย่อยหน่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่า worry ไหมก็ไม่นะคะ ก็ไม่ค่อยแบบว่ากังวลสักเท่าไหร่ คือ ข้างนอกข้างๆมันบานหย่อยๆ บางเส้นก็จริงไม่ได้แบบโอ้โหบานอีแหล่งแฉ่งอะไรขนาดนั้นนะคะ บางเส้นก็จริงแต่ว่าคุณภาพมันยังเหมือนเดิม คือยังเกลี่ยได้ดียังนิ่มยัง happy อยู่ ฉะนั้นต้าก็ไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ก็อนุโลมได้ คือมันไม่ใช่ด้ามละแบบ ด้ามละ 3,000 ปะ มันก็ไม่ใช่ ถ้าด้ามละ 3,000 แล้วยังบานอยู่ดิฉันก็จะ เขวี้ยงกลับเยอรมันไป <laughs> นะคะ ก็ไม่เป็น ส่วนแปรงที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ อย่างแปรงอายไลเนอร์อะไรเงี้ย ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร ไม่บานไม่อะไร ไม่เป็นไรอะ่ะ ก็ ดีค่ะ แต่สิ่งที่ เราชอบเราก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ชอบใช่ไหม สิ่งที่ไม่ชอบ กับแปรงเซตนี้นะคะ นั่นคือ1มันเป็นกระเป๋าแบบนี้ค่ะ เนื่องด้วยว่าเวลาเราพกเนี่ย คือต้าเป็นคนที่ห่วงไม่อยากให้แปรงมันเสียรูปทรงใช่ไหมคะ แล้วใครจะมานั่งใส่แบบกาดไอตัวพลาสติกอันนี้ตลอดเวลาใช่ปะ ก็ไม่ใช่ เวลาใส่ถุงไอใส่กระเป๋าแบบนี้แล้วบางทีมันแบบ จริงๆถ้าเขาทำเป็น ล็อกที่ แปรงเป็นช่องๆได้เหมือนเซตที่เขาแบบว่า 24 ด้ามอะไรของเขาอะมันจะดีมากเลยแต่ว่า คือมันสวยไหมมันก็สวยค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันทำให้ สะดวกในการพกพาไหมต้าขอโดยส่วนตัวแล้วต้าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเคอะก็แต่เรามีกระเป๋าต่างหากอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ไม่มีกระเป๋าใส่แปรงอย่างอื่นเลย แล้วต้องใส่อันนี้อย่างเดียวก็อาจจะแบบ คิดหนักเนาะมันจะเปื้อนมันก็สวยอะ ก็ไม่อยากให้มันเปื้อนเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มันเสียรูปทรงด้วยนะคะ แล้วก็ในบรรดาทั้งหมด 12 แปรงอันนี้นะคะ มีอยู่แปรงหนึ่งที่ไม่ค่อย happy ด้วยเท่าไหร่ ถ้าเทียบในความพึงพอใจนะคะ นั่นคือ แปรงอายไลเนอร์ค่ะ เนื่องจากว่าต้าความรู้ว่าขนมันนิ่มเกินไปนะคะ ถ้าให้เลือกใช้กรีดอายไลเนอร์นอกจากอีตัวหัวงอนนี้แล้วนะ ต้าว่าไอตัวเป็น brow line อะ กรีดเป๊ะกว่าสำหรับคนที่อยากจะทำ cat eye ของจริงนะคะ เพราะว่าอันนี้ด้วยความที่มันพอมันนิ่มเกินไปใช่ป่ะ พอมันโดน gel liner อะมันแบบมันโอนอ่อนเหลือเกินมันนิ่มเกินไป มันถ้ามันแข็งได้กว่านี้ก็จะดีนะคะ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่านะคะ ก็ต้าให้9เต็ม10ค่ะสำหรับเรื่องความคุ้มค่านะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยไอสี rose gold มันไม่แบบว่าไม่ได้สำคัญอะไรมากก็ซื้อแบบธรรมดาค่ะ ก็จะถูกประมาณ200กว่าบาทนะคะ ถามว่าซื้อที่ไหนซื้อที่นี่ค่ะ luxola.co.th นะคะ ก็เข้าไปดูได้ต้าเปรียบเทียบราคามาแล้ว แพงกว่าที่ zoeva.com ประมาณ100-200 ซึ่งเฮ้ยมันก็ดีกว่าไปเสี่ยงภาษีป่ะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกให้ด้วยอ่ะน่ารักดีนะคะเอาละค่ะก็จบไปกับการ Review แปรง Zoeva อันนี้นะคะ Zoeva อันนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกในการตัดสินใจ ให้สำหรับคนที่มองหาแปรงอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนคาดว่าคงจะมี face set ตามมานะคะ เป็นเกี่ยวกับหน้าโดยตรงนะคะ ขนแปรงดีอะนุ่มมากนุ่ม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 ไปซื้อเถอะนะ <laughs> ไปรู้ไม่รู้ว่าไปลอง เราจะรู้นะคะว่ามันดีจริงๆ ก็วันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย Zoeva